สบายดีพี่น้อง FC ทุกคนเด้อพี่น้อง
ใส่มันทางแล้ว
เอ้า
กำลังใส่
เฮาก็มาเบิ่งกันเลยเด้อพี่น้องว่า ได้แฮงอยู่บ่พี่น้องน้ำเนาะ ได้อยู่พี่น้องเอ้ย
ได้ไปเรื่อย ทางใหม่นี่แหละ
ถือว่าแล้วเนาะ อายมเนาะบัดนี้เนาะ แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย <coughs> ปาโธ่ ซ่อยกันจนค่ำ ช่างลี่ก็จนกลับพี่น้องเอ้ย อ้ายเพิ่นก็กลับเมือบ้านแล้ว ช่างลี่ก็กลับเมือบ้านเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นเมือไถนาเพิ่น มีแต่แม่ซีกับพ่อเพิ่นนั่นแหละ แล้วก็อายมดูแลให้พี่น้อง ผักหญ้าขาคิงเนาะ มีแต่บ่าวโตดสิพา FC ไปเข้าป่าเด้อพี่น้องบัดนี้เนาะ พาไปทางพู้นพี่น้อง ไปหาเบิ่งเห็ดเนาะ ได้ยินข่าวว่าแถวนี้เห็ดออกหลายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิไปกับแม่ซีเพิ่น ไปหาเบิ่งเห็ดเนาะ บางเทื่อได้พอแกงตอนแลงเด้อพี่น้อง เห็ดบ่ ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง
สบายดี FC เนาะ มื้อนี้แม่ซีสิพาบ่าวโตดไปเลาะเบิ่งเห็ดพี่น้อง
สวัสดีครับลุงป้าน้า
เพราะว่าเห็ดปวกออกเด้อพี่น้อง
ไปกับสหายเฮาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโตดเป็นคนถือกล้องเด้อพี่น้อง เป็นถือนิ่งเนาะ ย่านลูกหลานเพิ่นย่าง เอาให้อาแจ็ค อาแจ็คพาไปหาเบิ่งดูแถวใดมีเห็ดหลาย
เลาะทางโน้นบ่ลูก
มีบ่ ไป พาไปหาดู
ทางโน้นนี่
คนนำทางเฮาพี่น้อง
เห็นอันจะนั่งเก็บเอาเด้อลูกเด้อ
เพิ่นไปกับพ่อเพิ่นตลอดได้พุ่นน่ะ ไปกับอาอึ่ง อยู่ไสอาแจ็ค เห็ดออกหลาย
นี่ลูกมาสักที
เนี่ย
เออ ลงสิ
ลงเด้อพี่เนาะ
เข้าป่า
พากันไปหาเห็ดก่อนพี่น้อง บางทีได้
แล้วก็ลกก้าเนี่ย
ตาอ้วนเฮาก็เป็นพรานนำทางเนาะพี่น้อง อู้ เส้นทางดีแท้ๆได้นี่ เอาพี่น้อง เดี๋ยวไปฮอดนาเฮาสิแยกกันหาเด้อพี่น้อง เฮาสิหาเด็กๆไปทางหนึ่งอีก เดี๋ยวบ่าวโตดสิไปกับแม่สี ถ่ายคลิปแม่สีพี่น้อง สำหรับ FC บางคนเพิ่นว่าอยากให้แม่สีเพิ่นถ่ายคลิปกะเพิ่นถ่ายบ่เป็นเด้อพี่น้อง เพิ่นหลิ้นบ่เป็น แม่สีเพิ่นหลิ้นบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อ หลิ้นโซเชียลบ่เป็น แล้วก็โทรศัพท์ก็บ่มีพี่น้องเอ้ย กะเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ให้ลูกๆเฮ็ดก็พอเลยเนาะ เห็นบ่ละ
เลาะเอาเลยลูก
เห็นดอกเดียว ไปคุณนาย เออพอได้แกงตอนแรกนี่ว่าบ่ได้ได้นะแม่
เออว่าบ่ได้ เผื่อได้แกงก็มีเด้อ
เผื่อได้แกงก็มีเด้อพี่น้อง
เห็นบ่ลูก
โอ้คุณนายเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วบ่
อ๋อเห็ดนะ
เห็นยังน่ะ
บ่แม่นเห็ดที่เบื่อเห็ดจังลูก เออน้ำมัน
ใส่ ใช่ละ โอ้ สองดอกสองดอก นี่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 ปาดพี่น้องเห็นแล้วเห็ดนะ
ฮะหมดแดงไอ้ตัว
แดงบ่อ๋อเก็บเห็ดก่อนพี่น้องเลย
แดงขึ้น
อ๋ออาแจ็คตาดีเด้ออาแจ็คนี่ ได้สองดอกแล้วพี่น้องเลยย่างลงมาแป๊บเดียว ได้สองดอกมันเลยพี่น้องเอ้ยมันมันมันเอาแยกย้ายกันหาเด้อไปเห็นเลยเอิ้นเอาเด้อผู้ชายเด็กๆมันไปหามือเห็นดอกกระเจียวก็บอกเอาเนี่ยเด้อมึงเถอะเห็นดอกกระเจียว เห็นเลยบอกเอาเด้อโอ้พี่น้องเพิ่นฮะดอกกระเจียว เห็นดอกกระเจียวเลยพี่น้องเห็นยังล่ะ
ดอกกระเจียวนี่
ปาดเห็นดอกกระเจียวพี่น้องเอาฮื้อออกให้เอาด้วยเอาสิดึงเอานี่
ดอกกระเจียวไง
โอ้ต้องใส่เสียมพี่น้องเลย
โอ้ยได้ดอกกระเจียวเลยพี่น้องอันนี้เอาอีกแล้ว
กินได้ยอดมันว่าแม่
ปวดเข่าเลย
เท่าเลยเนาะ
อ่าฮะ
เท่าเลยพี่น้อง
แล้วก็ยาไหม
เจออีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้วแม่นบ่แม่นบ่แม่นเขาซับมันในหลุมบ่ได้ไป
โอ้
กินเทิงๆว่ะ
เอาเทิงแล้วพระเจ้าลุ่ม
พอเห็นเห็ดบอกเอาเด้อเงียบสงบดีพี่น้องเลยเดี๋ยวสิเลาะลงไปพวกพี่น้องเดี๋ยวเห็นเห็ดอย่างที่ถ่ายเบิ่งพี่น้องพุ่นพี่น้องจักดินไปพี่น้องงามมาเลยไปอ้อยพี่น้องเลยธรรมศาสตร์งามงามเบิ่งสิถ่ายกล้องให้เบิ่งงามๆกันพี่น้อง คือว่าลงมาเมื่อกี้นี่คือมานนั่นแม่เนาะ หาแล้วบ่เห็นบัดนี้ ลี่เลยพี่น้องเอ้ย
มันบ่แม่นฝนตกแล้วมันบ่เข้าเอื้อนจะเตือ
แม่นบ่
แล้วมันบ่ฮ้อนอากาศบ่ฮ้อนเลย มันนี่แล้วมันบ่เห็นเฮ็ด เฮ็ดบ่ฮ้อน มันมาฮ้อน
โอ้เด็กน้อยก็กระแจกกระจายกันหาอยู่พี่น้องหาเห็ด
เฮ้ย ท่วมออกพี่น้องเอ้ย
ใช่แม่จับมึงด้วยฮะ
เด็กพี่น้องนี่ ดอกกระเจียวขาว กระเจียวขาวด้วยนี่
ดอกกระเจียวขาวพี่น้อง ดอกกระเจียวเลยพี่น้อง
เอากระดาษดิ
บ่ได้หลายพี่น้อง
ฝนตกหลายเลย บ่อะไร น้ำอีกเลยตายไปเลย
มืดผ้ามืดพ้นมาเลยเนาะ
ยากเลย
เห็นบ่ อ้วน เจอหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
ขุดอนามัยก็ได้แจ็ค แจ็ค ถ้าขุดอนามัยเด้อ เด้อ มันออกมาทางนี้เนาะ
หน่อไม้พี่น้อง
ต้มกินแมลง
เอาหน่อย
เรียกพี่น้อง ต้มเอาละเอ้ย มาแกะ
นี่แม่นี่ข้างใน
บ่เมียนอยู่ได้ค่ะ เอาแต่ข้างนอกแล้วก็
นี่นี่นี่นั่น
เนาะ
นี่นี่
บ่
เอาไว้ต้มกินไปกับแจ่ว
นี่นี่แม่ข้างนอกนี่ต้นแนว
บ่บ่บ่
โอ้พี่น้องหน่อไม้
พอเลย พอแล้ว
อะไรเอานี่
อยาก
ต้มกิน
พี่น้องบ่าวโตดก็เดินทางมาเด้อพี่น้องฮอด
ต้มเอาเนาะ คุณนั้นมันออกทางนั้นก็เอา
เที่ยง วางนอนเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
เอาไม่ใช้มันหมดเลย
กะของที่ได้ก็ได้เท่านี้เลยพี่น้องเลย
โอ้ย
ได้หน่อไม้แล้วก็ดอกกระเจียว
ต้มเอา สวัสดีได้ค่ะ ต้มแล้วกินกับแจ่วมาเนี่ยเม็ดแจ่วก็พอ
อันนั้นนะ กำลังออกมาลอยของไผ่ ต้ม
หน่อไม้ลายเด้อพี่น้องเขตนี่ เพราะว่าเพิ่นปลูกเนาะ
โอ้ยจะได้ยัง
เพราะว่าเพิ่น อ่ะแม่ไป
ไปทางใดใช้หนทาง
สิไปไสนี่
แล้วทางในใช้หนทาง
สิไปไสวะนี่ฮะ
นางเพิ่มแล้ว
สิไปเอาหยังวะ
เอาหน่อไม้
คุณแม่เพิ่นสิไปเอาหน่อไม้มาเพิ่มเด้อพี่น้องเอามาไว้ต้มจ้ำแจ่วยามแลงพี่น้องเอ้ย ระวังเด้อคุณนายเด้อ ต้นจำแจ่วพี่น้อง
อันยอม ให้ว่าให้เอาหน่อไม้น้ำเจ้า มาต้มจำแจ่ว
ไหน
พูดกระทะโอ้
ไปกระสะ
เออ
แซ่บบ่
แซ่บไปแล้ว ได้คนที่ต้มเพราะว่าต้มจำแจ่วนี่เอาไข่มาทอด
เด้อผักเกษตรกันมีได้แถวเดียวเลย
เออโอ้ยไปขอน้อยมก็ได้เราปลูกเขาอ่ะ
เอาโลดเอาโลด
โอ้ยไปนะหันน้ำมันจับโก โอ้ยปลากระทะกู
อ่ะพี่น้องคุณพ่อเพิ่นก็มาพี่น้องเอ้ย พากันมาเบิ่งหน่อไม้
ได้ใหญ่เลย
เอาจังอันนั้นมัน
บ่แล้ว
งอขาวมันบ่มี
นี่นี่ก็ดอกใหญ่นี่นี่เอาบ่ได้นี่
โอ้ย
นี่ บ่ได้
เบิ่ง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  หาอันนั้นเอาหน่อน้ำคมตายแล้วมันกินได้บ่
โอ้หน่อเดียวนะ
หน่อไม้
โอ้ มันค่อยไปเบิ่ง
พ่อไปเห็นหน่อไม้เลยพี่น้อง
นี่พ่นเลย อ๋อนี่
โอ้ย
เราจะเป็น นี่หน่อพ่นฮะ หั่นหน่อพ่นมา
เป็น
อ๋อพี่น้องเห็นเลยพี่น้องเอ้ย
สามหน่อ สี่หน่อพ่น
เห็นเลยพี่น้อง มีแต่หน่อใหญ่เนาะ หน่อไม้พี่น้องเอ้ย
หน่อไม้เลี้ยงหน่อได้
ไม่ไปบ้านไม่ไปป่า ตักใจ
จะมาที่เด้อสามหน่อทาง
ขุดยากแท้
ดีกว่าอันนี้ ผมในเด้อเอาค่ะ
มันสุดแต่นั่นแหละพ่อจะขุดเลิกโพดน่ะ
มันว่าอันคมบ่
เฮ้ย ก็นะเฮาบ่ได้ทันได้ไปเบิ่ง
ขุดเลยพี่น้องเอ้ย
มันกระโดด
หน่อไม้พี่น้อง
พี่พี่เฮ้ยมาพี่ พี่
เห็นว่าพี่น้องได้เลยหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
หน่อไม้เด้อมาพี่เฮ้ย เอาเห็นอีกแล้วบ่ อ้าวมันมีคนก็บ่บ่ เดี๋ยวไปสวนกอ ปลูกมันก็
คุณพ่อ
นะเด็กก็จะกอนะ อย่าไปลงนะนะ
โอ้ มีบ่ บ่มีพี่น้องเอ้ย ไปใช้นี่ กอได้ต่อนี่ โอ้ ไปกอผู้ต่อพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง มาหากอนี่ โอ้ กอนี่ก็บ่ออกพี่น้องเอ้ย คิดว่ามี บ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ย หมดแล้วบ่บัดนี้ หมดตัวนี้บ่ หมดเท่านี้พี่น้องเอ้ย โอ้ แม่เพิ่นกะบุมานำพี่น้อง
มันบ่ทันเป็นเนาะ
สำหรับ FC บางคนเพิ่นให้คอมเมนต์เอาใบตะไคร้เมือเฮือน เมือใส่ฮังไก่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโตดกลับมื้ออื่นพี่น้องจั่งสิเอาเมือนะพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเด้อพี่น้อง มื้ออื่นบ่าวโตดกลับสิจะเอาเมือพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวโตดก็ขอจบขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง อะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวโตด Channel เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อพบพ้อในคลิปใหม่ๆ พี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย FC หลายๆ พี่น้องเอ้ย อ้าว บ่าวโตดก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง